นายธิตินัท ศักดิ์ธนานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย พร้อมด้วยนายสมบัติคำบุญสูง รองผู้อำนวยการฝ่ายจัดการศึกษา นายนิกรทวีเดช รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน ร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน 18 คน นายธิตินัท ศักดิ์ธนานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยกล่าวว่า นักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย แผนการเรียนห้องภาษาจีน มีการส่งเสริมการเรียนภาษาจีน และสนับสนุนให้นักเรียนสอบชิงทุนการศึกษามาตั้งแต่ปี 2513 จากปีแรกมีนักเรียนที่สอบชิงทุนได้จำนวน1คน จนถึงปัจจุบันมีนักเรียนสอบชิงทุนได้เกือบ 20 คนทุกๆปี และในปีนี้นักเรียนสอบชิงทุนได้ถึง 18 คน แสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ประสบความสำเร็จในอีกระดับหนึ่ง ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนศึกษา หาความรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ หามาให้มากที่สุด และประสบความสำเร็จในการเดินทางศึกษาในครั้งนี้ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลกระทบทำให้ภาคเรียนนี้นักเรียนจะยังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน เมื่อสถานการณ์คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ก็จะเดินทางไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่นักเรียนสอบชิงทุนได้ต่อไป